เก็บเมื่อคืนนี้
แตกแล้ว โอ้ มันคือว่าอย่าง โอ้สังเกตนั้นไม่ส่วนแล้วไม่ได้หัวแตกเบิด
เออมาช่วยแตกแนวมันเท้าแล้ววะ
คืนแล้ววันนี้ฮะ
กำลังเก็บหัวถ่ายรูปลงเฟซไปเลย
โซเชียลโซเชียล
เสียแล้วนี่เอาไปกูเบิดมั้งนะโดนทำ
อืม สายยางเหมือนว่าใส่หัว
กับถั่วดำ
โอ้เดี๋ยวเจ็บบอลร้อนมาหน่อยเนี่ย
ที่ฮอร์โมนมันไม่เกี่ยว
ยอดเบิดยายาหลูกกิ้วตังใส่สามเบ็ดเขาใส่หกเบ็ดวะ
ที่ฮอร์โมนบ่
ดีตานะพี่นะ แจ้งดีตาอยู่วะ มันบีนี่
ลมเบงเบงหลบ
โอ้ร้านป้าเบง
ลมเบง
ดีตานะ เป็นปุ้ยเป็นฮอร์โมนเป็นไรข้ามแมลงพร้อม
เออรวมกัน
ที่จ่าจะยาได้ยา
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเนี้ย
ยาไล่ดีนะเดี๋ยวมันจะต้องขับโลกแล้วหาได้วะเจ็บบอลร้อนเฮ้ย
หันอืม หันอัน
เราจะล้มมาดิ
เก็บเป็นปีไหน
มืออย่าสั่นนะ
บ่แม่นเอายาฆ่าแมลงดียาฆ่าแมลงที่เพียอย่างนี้ไม่ใช่หมียา
นิ่ง
ไม่ใส่ถุงมือเลยบ่
นะ
บอก
ยาดีตานะ
แต่มุสนาต
ดีตอนนั้น
ยาไว้เลี้ยวเลย บ่ที่ยาแล้วไม่ได้หรอครับ
บ่ได้แล้ว
ได้แมง
ดูแลท่านแท้ ถ้าปีเขาว่างามจัง
โอ้ยบ่ค่อยมีฟ้าแล้ว อยู่แล้ว
แท้เลยทำสวัสดมาเขา
โอ้ย ลวนนะ
อีนะเลี้ยงล้านมานะไม่ได้เฮ็ดให้มานะ เลี้ยงล้านบ่ไม่ให้เลี้ยงบ่
โล
ควันนี่เลี้ยง
อืม ไปเต็มห้างนี้ยูลงไปแจ้งไปที่
แต่ก่อนจังหลังตะส้มเก็บเป็นปีปีละสิบบาท
เออ อืม
อ่าต่อเบยดีเบยเบิดมือแล้วอ่ะ มามึกแรงมานอนที่ไปเลยนอนข้างกิ้วที่ไปเลย มานอนที่ไปเลย พวกให้ไปเที่ยวบ้านเต้านะมาสมา
ข้อเศร้า
เดี๋ยวตัวลูกกูอะตัวลูกคนมานี่แต่ดีแค่วะ
บอกไง
เขาหัวดูจัง
เป็นนะหูจักไม่ไหนหอมนะ
มาที่ตา
อยู่ไหน
ในซอยข้างวัดนะไปซอยข้างวัดนะ
นาค้างบ้านกับลุงอู้ลุงอู้นะ
ตั้ง
โมที่ว่า ไอ้ผู้ลูกตายเขาหูเขาตายเป็นนั้นเป็นลูกเป็นเต้านะผิว
อืม
น้องบักกันนั่น ที่หอย เป็นโรคเป็นเต้าแล้วพวกเขาตายอยู่ในห้องมัน
อย่างแบงเกินให้แบงเกินกับโซนโบราณบ่
ข้ามตูให้แล้วเหรอ
นะ
แบงบ่แบง
เออ
ยังก็
ทำข้าวหลามมายัง
นี่ไฟบอลอนแล้วเกินนะ
ยังนะครับ
ยังเหรอ
โฟงแห่งไฟโฟงวะ
บางข้าวหลามอยู่ข้างล่างอะไร
โซนหมดนะ ไปไปรถเกินนะแห่งไฟ
มาเข้าไว้เหตุมือแหลงนี่ข้าวหลามเขาไปช่วยกิน
นักมาเยอะแยะเกินนะเธอนะเดี๋ยว
อยู่ไหนไม่ไหน
ของเขาไหนล่ะ
ฮะ
บางข้าวหลามอยู่ไหน
บางข้าวหลามอยู่ล่างเนี่ย
เต
อ๋อ
มีของวะ
ก็ขับเดิน
อย่างนี้เนาะต้องไป
ไปทำข้าวหลาม
อยู่กลับมาเถอะแล้วฮะอยู่ห้องกลับมาเถอะเลย
ถั่วดำไส้ข้าวหลาม
อืม
เออข้าวหลามไส้ถั่วดำ
แล้ว
เดี๋ยวแต่ว่าเฮ็ดคือกัน
ข้าวหลาม
แซ่บคืออยู่ที่วะละ
เซลคือกันนี่ละ
เออ
นี่ต้องลงไปล้างนอนกับบางม้วนเขาตัดออกไปแล้ว
สามห้านาทีสิบนาที แล้วเราเข้าไปตัดกัน
ตรงไหน ถึงนี่ตัดออกไปแล้ว
เมื่อนั้นเข้ามาให้ให้เจ้าหาผู้
นี่
เลือกเอาแล้วกัน
เลี้ยงนะ
อืม
หยินเทินวะ
ทำข้าวหลามกิน
แต่นิ่งๆอย่าอย่าใส่
เนี่ยตัดไม้เซ็งบินเทินเพื่อนเวียนได้ตัดไอ้เทีย
ไว้
เดี๋ยวจะโพดอ่ะไอ้ไม้
ทำไมนี่เลยตัดเลยนี่เลย
ที่ห้าหลำหนึ่งอ่ะ
ไหนจะวัดอย่างนี้นะ
แล้วไปคิดร่างใด เมืองเจี้ยไปคิดร่างใดเขาปนดูดูกล้องนี่เขาต้อง
เห็นไหมนะ โน้สาม
จับถั่ว
โน้ไป
ทำไมเดี๋ยวสองที่แล้วก็
โชว์หันมาใส่กล้องหน่อยดิ
เอาแล้วคิด
เจ้าเลย
โอ้ที่เหลือ
คิดต้องเปลงไม่โอ้โหหิงเลย
อ๋ออ๋อของอีเต่าเราก็ว่าอย่ามาออกเลยนะ
อย่างไม่เลย
เนาะ
อ๋อยัง
มันแรงแล้ว
ของหน้าเลยช่วงครึ่งเหรอ ไอ้ปุ้ยบอขอว่า
โอ้ ปุ้ย ป่าบ่ไหลปุ้ยโอ้จะไปเอาแม่รถที่ป่า
เฮ้ยไปให้มาแล้ว
หมดนะ
อย่าเอามักที่ไม่ต้องเอาเอาแต่มัก
อย่าเอาเอาไว้นี่ ไว้ต้มกิน
สารอันอันดิบไม่เอานะ
อืม
มือสีเขียวไม่เอาเอาแต่ขาวๆเนี่ย
เอาไว้นั้นนะผม มาหาต้มกินนะ
แต่แต่เขาบอกแต่กล้ามนะ
เออ
เออต้ม
นะใบแต่กล้ามผมกับหลังนะไม่ต้องแช่น้ำเลยนะ
มักกะลามนี่กำลังเกิม กะลามอ่ะมันคืออ่อน
เออทีนี้สติตา นั่นเราต้อง
มักเรื่องนะ
ยับเลยนะ
ว้าวต้องงัดปะนั้นเหรอ
เออแต่แนว
ดูต้องแอป
แต่ฉันต้มห่อไส้เหรอ มือหนึ่งจ้างเขาได้ห่อสามลูกว่างมาไม่หายได้อะ
มือหนึ่งได้ มือหนึ่งเก็บตีแล้วได้ห้างหนึ่งพอใจแล้ว
ไม่ได้เกิดอยู่แต่ก่อน
เออ
แล้วพอ
เออ
เกิดอยู่แต่ก่อนว่า ได้ตั้งสี่กับปาน
ซอฟนะซอฟอันนี่เหรอคือก่อนซอฟอันซอฟปามซอฟเลยนะ
ข้าวปาน เออได้สี่กับข้าวปาน เอาเฮ็ดสีนั้นก็สีอะไรเขา
แต่ซอฟแบบนี้ยับไปดีแล้วได้ห้างกว่าเขาพอ
อืม
ตีเอาก้อนตีนะ
นวดแล้วซัดแล้วได้สี่กับข้าวปาน ไปเหรอวะ
นี่เห็นล้ามัวยอดดิ้นอยู่นั่นเนี่ย
เดี๋ยว
นะ
ปลาไปหินนะหอเหมือนที่เฮ็ดอะปลาหินนะ ปลาเปิ้นนะ ปลาก่อน เฮ็ดปลาเปิ้นทั้งเป็นที่จะซอบพวกนี้
หาพอได้หูบ้าให้เขาหน่อย
เลยเขาจิ้วกับมัน
อืม
เลยมาที่หลังว่ะ
โอ้แต่ตาแล้ว
วัตซาโลโก้
อืม
ใส่เครื่องปวดวะ
ใส่มันบด ตัดไม้จัดให้เมียกับบ้านนะว่าบอกเงี้ยใจ สักอย่างยัดยังไงเลยคำปูนอย่างเลยตัวนั้นเนี่ยสิบกว่าปีแล้วเดี๋ยว
อืม ตัดไปเสียเลย
ไปตัดไม้จัด เอาใส่รถไถไว้บ้านในบ้านแล้ว เบอร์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 อะไรเป็นไรไปได้ ตับไปเรื่อยบดติดก็ยังคือเนาะ
โคตรโคตรมุนเบิด
อืมแม่น
ไปซ้อมมันไปแต่งตาไปเป็นแม่
<laughs> เพราะว่ามันต้องมูนเบิดติ
พี่อา
ล้างกระบุมกระบิว
แปลงแค่ที่เนาะ
บ้านบ้านบักอาดเนี่ยพอบักอาดเนี่ย
อาบนะ
เห็นเขาหาเขา
เออเขาแหนที่ไปหายเขาว่าทิมเลยบ่เป็นตาเลย
เขาคนเนี้ยนะ
ตาเขาใจเขาตา
แต่ซ่อมมาซ่องพันนะ
ล้างขับบิวให้รู้ติดดีอยู่มือเนี่ย
แต่ซ่อมมาซ่องพันที่ไม่ให้ซื้ออย่าไปแลกของเก่าแล้ว จะไปให้พอว่าอาเก่งให้พี่เก๋ เขาให้แม่มันนอกนอกน้ำมัน
ข้าวโพดนี่หัก
เขาเอาน้ำมันใส่บ่ใส่ตะลุก
แต่อะไรเงี้ยว่าดาไม่ยัง ติดหมดตลอดเลยนะวัว
อืม
ราคาก็แพงกว่า
อืม
กินมันเนี่ยเสียนะเสียงเบิดกระดอก
กินบ่หันเนาะ
โอ้ ดอนหนึ่ง
เสียหันดีนะวัว
ดีเนาะ
ย่างแบบพวกเดียวเสียหันดีนะ
พี่อย่างเมื่อเวนก็ไล่อยู่ เด็ดออกรอ
ไหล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 น้อยนะ
อือเด็ดสองแล้ว น้อย จนจนนะ จะฟังเรื่องไปใส่ข้าวหลามบางข้าวหลามให้กินเลย เขาไม่ได้มา
เดี๋ยวไปอยู่ไหนนะไปไหนแล้วนะ
เดี๋ยวอยู่ไต้หวันเหรอ
เอาไปนอกก็เหี่ยว
เออไปนอกได้ปีกว่าแล้ว
เหี่ยว
บางครั้งมันเดือนตุลาเที่ยวเวลาพักร้อนมันก็มาไม่ได้โควิด
เออ
ก็ไม่ได้มา
ได้ดีจังว่านะ
ได้ดีอยู่เดือนละสามหมื่นสี่หมื่นกว่าค่าดอก
ก็ ใส่นี้ใส่ซิมไปแล้วนะโอ
ไอ้เบิดแล้วรถมันก็จบแล้ว
โอ้ยดีแล้วว่ะ ดีแล้วดีแล้ว
รู้เปิ้นได้ผู้ทำงานน้องต้องขนเพราะเปิ้นผู้เดียวอ่ะ
เฮ็ด ให้
เปิ้น
เขาเปิ้นไปยัง
เปิ้นไปทำงานอันนั้นก็นู้นมันอย่าง
บักเปิ้น
เปิ้น
บักเปิ้นบริษัทเขาส่งไป
จ้างเนี่ยมันเลี้ยงมาคือเดือนละห้า
ดีซื้อแล้ว
ไปอยังนั้นคือรถค่ะ
ที่รถนี่ที่ลงไป
โบลูกโต๊ะใหญ่คว่ำอ่ะ
ข้างล่างนี่ที่
อืม
ที่นี่ที่ลงไป
โอ้นาง
มาทางยาก่อน มาของเราเนี่ยยาก่อน
มันก็มีทางลงไปอยู่นี่
ฮะ
เป็นอยู่ว่าแต่ <laughs> คิดว่าขับลงไปบ่ได้
ไหน ไหนมาขึ้นรถค่ะ
รถเขาแรง
ตัดเอาอยู่
รถแรง
แม่มาละมั้งนะหมาเห่าอยู่น่ะ
เอาอยู่ว่าผ่านประจำ
โอ้ยเอาตลอด
เลี้ยงในไร่
สั่งจังเอามาเอามา
ส่งสิกบ็อกเจ้าของหึ
เอามันมีจักเทีย
เลี้ยงมาบ่เห่าเลี้ยงเห็นย่างนะวิ
เอากับของบ้านเราจำได้เลยว่า
ค่อยลากไม่มันมานะเมื่อวานย่ามันโดนซัวปะทำไมก็ เดี๋ยวมันไม่โฟกัส
ชิมให้ดูดีไหม มันชิมได้ โอเคเห็นไหม